สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะ สู่คลิปดวงความรักครึ่งเดือนหลังนะมิถุนายนของชาวธาตุไฟค่ะ ชาวธาตุไฟได้แก่ลัคนาราศีอะไรบ้างนะคะ มีเมษมีสิงห์แล้วก็ธนูเนาะซึ่งไม่ว่าคุณจะเป็นเมษสิงห์ธนูในโหราศาสตร์ไทยหรือว่าตะวันตกคุณสามารถดูคลิปนี้ได้ค่ะ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในคลิปจะเชื่อมโยงจาก EP ที่แล้วก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นพลังงานใหม่ๆ สถานการณ์ใหม่ๆเนาะขึ้นตรงกับผู้ที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปนี้ แล้วก็เป็นผู้ที่ไพ่อยากจะสื่อสารไปถึง ขอแค่ตัวคุณเองมีคนให้คิดถึงคุณดูคลิปนี้ได้นะคะ ไม่ว่าสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ ในความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวไปดูไพ่พลังงานหลักกันนะคะ ว่าเป็นยังไง ไพ่พลังงานหลักความรักของชาวธาตุไฟขอไพ่หน่อยนะคะ มีไพ่ Hermit นะคะ Hermit เป็นไพ่ของการใช้สติ เป็นไพ่ของความเหงา เป็นไพ่ของความเงียบ เป็นไพ่ของการเก็บตัวก็ได้นะคะ Hermit เป็นพลังงานของ จริงๆไพ่ใบนี้ถ้าขึ้นมากับไพ่เก้าดาบมันจะกลายเป็นสภาวะ depressed เลยนะ เหมือนแบบซึมเศร้า เหงาๆ ช่วงนี้เราแตกต่าง เราไม่ค่อยเหมือนเดิมชีวิตบลูๆเทาๆ แต่ไพ่ใบนี้จะดีมากนะคะ ในคนที่ปฏิบัติธรรมนะ ปฏิบัติธรรมแบบทานศีลภาวนาอะไรเงี้ย หรือเป็นไพ่ที่เหมาะสมกับการที่ใครกำลังใช้สมาธิและการเรียนอะไรเงี้ย อันนี้คือไพ่ที่ดีนะฮะ แต่ถ้าเป็นเรื่องของความรักอะ Hermit มันคือไพ่ของการอยู่คนเดียวอะ เงียบๆเหงาๆ การส่องการมองอะไรแบบนี้ได้ด้วย พระฤาษีจะมายังไง พระเจ้าตาจะมาด้วยเคสอะไรเดี๋ยวไปดูกัน นะคะ ว่ารอบนี้ธาตุไฟทำไมมีพระเจ้าตาขึ้นมานะ อ่ะ ไปดูสถานการณ์ค่ะ สถานการณ์ในความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุไฟค่ะครึ่งเดือนหลังคุณเป็นยังไง ดูสิ มีไพ่ทรีนะฮะ มีไพ่ Bear Tree กับ Bear สถานการณ์ในความรักความสัมพันธ์เป็นยังไง ไพ่ Bear เนี่ยบ่งบอกเลยว่ารู้หน้าไม่รู้ใจ ความหมายคืออย่างนี้เลยนะ ใส่หน้ากาก four ไม่ได้รับการเข้าร่วมแต่แปลว่าเข้าร่วม ถ้าตีลังกาแบบนี้นะ กลับหัวตีลังกา joyfulness conversation reverse แล้วก็ไพ่ sweetheart reverse ไม่แฮปปี้ ในหน้าไพ่คำว่าที่รัก reverse เรื่องนี้คุณไม่สามารถเล่าให้ใครฟังได้ด้วย conversation reverse มีไพ่ joyfulness ตรงนี้ จะเรียกได้ว่าปากไม่ตรงกับใจ ข้างนอกสุขใสข้างในตาติ้งโหน่ง หน้าชื่นอกตรมหรืออะไรลักษณะเนี้ยที่มันค่อนข้างเหมือนข้างนอกเป็นอย่างข้างในเป็นอีกอย่างอะ อาจจะเป็นเขาที่แอบชอบเราแต่เราไม่รู้ เราแอบชอบเขาแต่เขาไม่รู้หรือเป็นสถานการณ์ที่ มันไม่ตรงอะมันไม่ตรงเลยเขาแสดงออกอย่างจริงๆภายในเขาคิดอีกอย่างเป็นอีกอย่างหนึ่ง ไพ่ทรีสามารถหมายถึงความสัมพันธ์ที่ดำเนินมาเป็นระยะเวลาเนิ่นนานมีความสัมพันธ์ใดความสัมพันธ์หนึ่งดำเนินมานานเหมือนต้นไม้อย่างเงี้ย นะคะแล้วก็มีคนใดคนหนึ่งอาจจะอายุมากกว่าก็ได้นะคะแล้วเผชิญอยู่กับความสัมพันธ์ใดความสัมพันธ์หนึ่งที่รู้หน้าไม่รู้ใจอ่ะ เนี่ยพอไพ่เนี้ยดูให้ดีๆ มันจะเหมือนหมีใช่ป่ะแต่จริงๆมันคือคนนะที่ใส่หน้ากากเป็นหมีอ่ะ ฉันเป็นหมี ไม่ใช่ฉันไม่ใช่หมี ประมาณนั้นเดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าชาวธาตุไฟคุณเจอกับอะไร นะ คุณเจอกับอะไรไปดูกัน คุณรู้สึกยังไงกับเขาธาตุไฟ คุณรู้สึกยังไงกับเขา มีไพ่10ไม้ มีไพ่6เหรียญ มีไพ่10ถ้วยก็เห็นความเป็นครอบครัวแหละ มีไพ่1ดาบ นะคะ แล้วก็มีไพ่เดท แล้วก็มี The Chariot ความสัมพันธ์นี้เป็นเรื่องราวของคนไกลกันได้ด้วยนะเหมือนแบบชาวต่างชาติก็ได้หรือรักที่อยู่ไกลกัน มีเรื่องอาการป่วยได้ด้วย อีกฝ่ายหนึ่งไม่สบายมีคนใดคนหนึ่งไม่สบาย เขารู้สึกยังไงกับคุณคะธาตุไฟเขารู้สึกอย่างไรกับคุณ The Diviner นักพยากรณ์นะควีนถือถ้วย แม่หมอ มีเซนส์ ไฮโรแฟนโอเชื่อพระด้วย Lovers ค่ะคู่ครองเนื้อคู่ The Sun โอ้10ดาบ ไพ่แถวบนนะคะเป็นความคิดความรู้สึกของคุณแล้วก็ไพ่แถวล่างเป็นความคิดความรู้สึกของเขาต่อคุณนะ นี่เป็นการอ่านดวงความรักแบบทั่วไปอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะไม่ตรงเลยสลับกันได้นะไพ่พี่อาจจะไม่ได้ apply สำหรับ ทุกๆคนเนาะเพราะว่ายังไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนั่นเองนะจากที่เห็นนะชาวธาตุไฟคุณรู้สึกว่าเขาคนนี้เป็นคนหนักเอาเบาสู้นะ10ไม้มีความตั้งใจเหมือนแบบถ้าจะทำอะไรก็ตั้งใจเต็มที่หรือตัวคุณเองอ่ะก็สู้เต็มที่เพื่อความสัมพันธ์นี้เช่นกัน6เหรียญกับ10ถ้วยเนี่ยโอเคมันเบสด้วยเรื่องของความรักและการเป็นครอบครัวแต่ว่าพี่ก็รู้สึกว่าคุณเป็นคนค่อนข้างใจดีอะถึงแม้จะอยู่บนสภาวะที่แบบโอเคไม่โอเค มันอยู่ในจุดที่คุณพยายามบอกตัวเองให้พิจารณาจากความเป็นจริงว่าความสัมพันธ์นี้มันไปต่อได้ มันจะไปต่อได้เพราะอะไร และมันจะไปต่อไม่ได้เพราะอะไร ประมาณนั้น นะคะ คาดหวังการประสบความสำเร็จ คาดหวังอะไรที่มันแฮปปี้ไหม ใช่ อย่างที่เห็น แต่ว่ามันก็เหมือนแบบ จะเรียกว่ายังไงอะ ชีวิตคุณบางวันน่ะ มันอยู่ในจุดที่อยากไปต่อ แล้วพอแค่นี้ อยากไปต่อ แล้วพอแค่นี้ ไปต่อ แล้วพอแค่นี้สลับสลับกันไปเรื่อยอะ พี่รู้สึกว่าอารมณ์คุณค่อนข้างสวิงเลยอะ ธาตุไฟ จากที่เห็นในไพ่นะ ฉันควรจะทำยังไงดี ฉันควรรอไหม ฉันควรต้องเป็นยังไง หรือฉันควรต้องลุยต่อไหม ฉันจะได้รับการเลือกไหม คือ หลายเรื่องวนๆอยู่ในหัว ของคุณไปเรื่อยๆ แนะนำว่าถ้าหน้าไพ่ที่พี่อ่านมามันคือ อาการหรือสถานการณ์ที่คุณเป็นอยู่ในเวลานี้แนะนำว่าให้อยู่กับปัจจุบัน ปัจจุบันทำอะไรอยู่ ปัจจุบันทำงานอยู่ อ่ะ จ้องหน้าจอคอมทำงานไป ปัจจุบันทำอะไรอยู่ ปัจจุบันกินข้าวอยู่ อ่ะ กินข้าวไป จบไป ปัจจุบันทำอะไรอยู่ นั่งเรียนเลคเชอร์อยู่ เลคเชอร์ไป อย่าเพิ่งไปออกนอกโลก อย่าเพิ่งไปออกนอกโลกนะ สิ่งปัจจุบันที่คุณเป็นอยู่ทำปัจจุบันให้ดี แล้วเดี๋ยวมันจะค่อยๆมีทางไปของมันเองนะ อ่ะ ต่อมา ในส่วนของเขาอะ เขามีความรู้สึกว่าเขารู้ด้วยนะว่าคุณอาจจะปรึกษาใครสักคนนะคะ The Diviner ตรงเนี้ยเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ระหว่างเขา หรืออาจจะเป็นตัวเขาที่ไปปรึกษาเองก็ได้ว่าไปนะ แต่เขาค่อนข้างรู้ว่าคนคนนี้น่าจะมีบทบาทพอสมควรที่จะชี้แนะแนะนำคุณว่า คุณโอเคกับเขาไหม เขาโอเคกับคุณหรือเปล่า เหมือนมันเป็นดวงที่สมพงษ์กันไหมอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็ ถ้าจะไปรอดไม่รอดมันก็ขึ้นอยู่กับปากของคนคนนี้ที่พูดเนี่ยขึ้นเป็น10ดาบ เขาคิดอย่างนั้น ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ พี่จะบอกว่าต่อให้หมอดูเป็นยังไง หรือคำทำนายออกมาเป็นยังไงอะ ได้แค่บอกซ้ายกับขวา คุณเลี้ยวซ้ายเจอนี้นะ คุณเลี้ยวขวาเจอนี้นะ แต่ว่าไม่มี เหมือนถ้าใครให้พี่ตัดสินนะว่าแบบหนูควรทำยังไง พี่จะไกด์ในทิศทางที่ เลี้ยวซ้ายเจออันนี้ เลี้ยวขวาเจอนี้ ส่วนที่เหลือเราต้องไปเลือกเอง เพราะสิทธิ์ในการตัดสินใจมันอยู่ที่เรา อยู่ดี มันเป็นอย่างนั้นน่ะนะคะ เพราะฉะนั้นจากในหน้าไพ่ตรงนี้เขาอินกับคุณอยู่แล้ว เขาอยากไปต่อในความสัมพันธ์กับคุณอยู่แล้ว แล้วเขาค่อนข้างเชื่อว่าคุณน่าจะเป็นใครสักคนที่แบบ ตรงตามเรฟที่หมอดูบอกมา หรือว่า คุณเป็นคนที่ทำให้เขาได้เจอสิ่งดีๆ ได้รู้จักคำว่าความรักที่ดีหรืออะไรก็แล้วแต่ทั้งๆที่ มันน่าจะมีสาเหตุบางอย่างที่ทำให้ไปต่อไม่ได้ หรือบางท่านเคยเจ็บผิดหวังเสียใจกับความรักมาไม่รอดสักคนอะไรเงี้ย สุดท้ายพอมาเจอคุณมันเลยทำให้เหมือนเห็นแสงสว่าง แล้วก็ ทำให้ได้รู้สึกว่า ความสัมพันธ์นี้น่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไปต่อได้ ประมาณนี้ค่ะ โอเค มันมีเวอร์ชั่นที่น่ากลัวกว่านี้นะ ในหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะ แต่พี่จะไม่อ่าน โอเคป่ะ <laughs> พี่จะไม่อ่านเนาะ เพราะมันน่ากลัว ขอไพ่ค่ะ เขาจะทำอย่างไรกับความสัมพันธ์นี้ ไนท์ถือเหรียญ 8ไม้ The Star โอเค 8ดาบ 10ถ้วย โอเค 4ถ้วย ในหน้าไพ่ช่วงของการปรับตัวในความสัมพันธ์ ถ้าที่ผ่านมาเขาเป็นคนที่เหมือนมีแผลในใจเนาะ มีแผลมีปมอะไรบางอย่างในชีวิตอะไรเงี้ย เราต้องยอมรับและทำความเข้าใจว่าการพัฒนาความสัมพันธ์ครั้งนี้มันไม่ง่าย เขาจะเดินหน้าถอยหลังเดินหน้าถอยหลังอยู่สักพักนึงอะ เหมือน8ดาบอะ มันมีพื้นที่ที่มันเป็น red zone อะ ที่ไม่ใช่โซนปลอดภัยหรอก danger มากๆ แต่เขาจะไม่ยอมเดินออกมา เพราะเขาคิดว่ามันคือ safe zone มาโดยตลอด พฤติกรรมบางอย่าง นิสัยบางอย่าง สถานที่บางอย่าง กลุ่มคนบางคน อะไรเงี้ยค่ะ ใช้เวลา แต่พี่เชื่อว่า finally เขาจะพยายามออกมาจนได้ เพราะเขาต้องการภาพนี้กับคุณนะ 10ถ้วย นี่คือเคสที่1 เคสที่2 ที่ต่าง ถ้าคุณไปเจอปัญหาเรา 2-3 คนจริงๆอ่ะ ในหน้าไพ่เนี่ย มันเป็น ลักษณะที่พี่รู้สึกว่าถ้าเป็นเคสแบบ 10ถ้วย ถ้าเขาคือคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วในเวลานี้ มีสามีภรรยาลูกอะไรเงี้ย เป็นตัวเป็นตนอยู่แล้วอะ พี่รู้สึกว่าไอ้ถ้วยที่เราหยิบยื่นไปอะ เขาอยากคุยอยากสื่อสารกับเรา ใช้เวลากับเรานะ มันอาจจะมีการคุยหรือเก็บไว้ในความสัมพันธ์ก็ได้ แต่ว่ามันจะยังไม่ได้รับการตอบรับในเร็วๆนี้ 8ดาบตรงเนี้ย อาจจะเป็นตัวผู้ที่เผชิญในความสัมพันธ์แบบเดินเข้าไปเป็นเบอร์2เบอร์3ก็ได้ หรือมันอาจจะเป็นตัวเขาก็ได้ มันขึ้นอยู่กับว่าใครคือคนที่ยังโสดอยู่และว่างอยู่ ค่อนข้างทุกข์อยู่เหมือนกันนะสำหรับไพ่8ดาบ สามารถเดินออกมาจากปัญหาที่เจอได้ แต่ว่ายังไม่เดินออกมาเอง ไพ่ใบนี้บอกอย่างนั้นนะ ไพ่แนะนำนะจ๊ะ ไพ่แนะนำความ oh no แนวโน้มความสัมพันธ์ค่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์ค่ะ ชาวธาตุไฟ ถ้าใครเป็นคนที่บ้างานทำงานหาเงินก็ดีไปอย่างนะ มันจะแบบ อารมณ์จะสวิงหน่อย แต่ก็ยังเอาการเอางานอยู่ ก็เรียกว่าไปโฟกัสอย่างอื่นได้บ้างอะไรอย่างเงี้ย แนวโน้มความสัมพันธ์มี9ถ้วยนะคะ มี9ถ้วย มี6ไม้เท้าค่ะ แล้วก็มีไพ่2ไม้ค่ะ แล้วก็มี สี่ดาบค่ะ แล้วก็มีไพ่ Hierophant แล้วก็มีไพ่เก้าดาบนี่สภาพใคร นี่คือไพ่ที่พี่พูดมาต้นคลิป ว่าถ้าใบนี้มาคู่กับใบนี้คือ depress เลย มันจะมีคน depress แน่ๆในความสัมพันธ์นี้เนี่ย ก็คือสภาวะซึม เศร้าเหงาหงอยกินข้าวไม่อร่อยนอนไม่หลับเนี่ยนะ ในส่วนแนวโน้มความสัมพันธ์น่ะ เอางี้ถ้าเป็นเคสเรา 2-3 คนน่ะ ถ้าเราคาดหวัง การประสบพบเจอการประสบความสำเร็จในความสัมพันธ์ ยังคงต้องรอ คนเจ้าชู้ยังคงเจ้าชู้ ความสัมพันธ์นี้อาจจะยังไม่ถูกแก้ไขปัญหาไปในเร็วๆนี้ ใครที่รอ ใครที่เศร้า ใครที่เครียด มันยังอยู่ในโหมดนั้นน่ะ เหมือนมันยังอยู่ในโหมดของแบบ ไพ่พระขึ้นน่ะ มันคือศีลธรรม จรรยา อะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นสิ่งที่ มันเขาเรียกว่าไงอะ ศีลเสมอแล้วเจอกันน่ะ มันยังอยู่ในจุดตรงนั้นอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครก็ตามที่อยู่ในสภาวะนี้ต้องระวัง ส่วน คนที่ไม่ใช่เคสเรา 2-3 คนเนี่ย คนคนนั้นยังคงดำเนินชีวิตไปในทิศทางของเขาอยู่ เขายังคงชอบคุณอยู่ ยังคงรู้สึกดีกับคุณอยู่ แต่เขาค่อนข้างเอาแต่ใจตัวเองนะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณจะต้องเติมให้ตัวเอง นอกเหนือจากเรื่องการปลง ในเรื่องราวของการสวดมนต์ ทำสมาธิอะไรก็แล้วแต่ อย่าพยายามเอาความสุขของตัวเองอะไปอยู่ในความสัมพันธ์ ไปผูกไว้กับเขา เพราะถ้าเมื่อไหร่คุณเอาไปผูกไว้กับเขา คุณเป็น4ดาบ คุณเป็น9ดาบ คุณทุกข์ทันทีเลย คุณต้องหาเวและที่สำคัญไพ่ขึ้น2ไม้นั่นแปลว่าความสัมพันธ์นี้จะต้องมีระยะห่าง เคสที่2 ความสัมพันธ์นี้ต้องมีระยะห่างจึงจะดี แต่ความสัมพันธ์แรกที่เป็นเรา 2-3 คนมันมีช่วงจังหวะที่ได้ห่าง ที่ได้เครียด ที่ได้มีปัญหา เอาใจช่วยอ่ะ ธาตุไฟคุณกำลังอยู่กับความสัมพันธ์ที่ค่อนข้าง toxic เลยนะ ไพ่แนะนำซิ ไพ่อยากแนะนำอะไร ไพ่อยากแนะนำอะไร หนักกว่าที่คิดไว้เยอะ เรื่องบางเรื่องเราคิดว่าไม่ค่อยมีอะไร แต่จริงๆ ถ้ามันเทียบกับเคสทั่วๆไป ก็ถือว่าเอา ไม่ไหวอยู่ มีไพ่เทอีกแล้ว ความสัมพันธ์นี้มีคนไปดื่มอีกไหม หรือมีความสัมพันธ์ที่มีการทอดทิ้งกันไหม ไม่เจอกันหรือเปล่า อะไรหรือเปล่า นะ ขอไพ่ พูดมา แล้วก็มีไพ่ slow life การใช้ชีวิตในรูปแบบความสบายใจไม่เร่งรัด ไม่ toxic ไม่หาความทุกข์ใส่ตัวจริงๆแค่นี้มันอาจจะเป็นความสุขแล้วก็ได้นะ ลองดูซิถ้าวันนี้การมีความรักของเรามันอยู่ในจุดทำให้เราทุกข์อะ เราอาจจะต้องถอยออกมาก่อนเพื่อตัวเราเอง มันต้องทบทวนตัวเองแบบนี้เรื่อยๆ มันหาคน หายากนะ คนอายุยืนถึง100 ปีอะ พวกเราไม่ได้อายุยืนขนาดนั้นซะส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นถ้าในเวลาเนี้ย อะไรที่มันเป็นความสุข ที่เรามีความรู้สึกเนี่ยแหละคือความสุขจริงๆอะ มันไม่ใช่สุขแบบสุขร้อนๆ สุข ดิ้นรน สุขปนทุกข์อะไรอย่างเงี้ย คว้าไว้ได้ แต่ถ้ามันเป็นลักษณะงั้นต้องพิจารณานะคะ ประมาณนี้ค่ะ จบไปแล้วสำหรับดวงความรักครึ่งเดือนหลังนะ มิถุนายนของธาตุไฟอ่ะ ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยค่ะที่ผ่านเข้ามารับชม ขอบคุณสำหรับการกดติดตามด้วยนะคะ Subscribe Like Comment อย่าลืมกดกระดิ่งพี่ลงคลิปได้ดูก่อนใคร คลิปนี้อาจจะไม่ใช่ของใครเลยก็ได้ แต่ถ้าตรงกับเคสของใครพี่เป็นกำลังใจให้ นะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ